กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ น้องมีมาให้สององค์ค่ะทีเด็ดอีกเหมือนเดิมนะพี่นะก็เป็นพี่ๆรถบรรทุกนะคะ อันนี้เอามาให้ถึงบ้านเลยนะพี่นะ เพราะว่าตอนนี้เริ่มกระจายข่าวแล้วว่ารับเช่าพระนะคะ พี่พระเก่าๆเดิมๆก็ เวลาที่เราจะคัดสรรเลือกพระมาน้องก็ให้คุณตาช่วยดูให้นะคะพี่ องค์นี้นะคะ น้องเปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะสององค์นี้องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อี พี ที่ อี พี นี้ อี พี ที่เท่าไหร่แล้วนะ สามสิบแปด สามสิบเก้า อี พี นี้ อี พี ที่สี่สิบค่ะ มีมาให้เลือกชมทั้งหมดสององค์นะคะ ทีเด็ด พระบ้านๆเลยนี่นะคะ ตรงฐานเป็นลักษณะแบบนี้นะพี่นะ น้องซูมให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ วันนี้ location น่าจะเปลี่ยนหน่อยนะพี่นะ นี่เลย ด้านหลังค่ะ ลักษณะแบบนี้นะพี่นะ เก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะ เรียวๆอย่างนี้เลยนะคะ พี่วันนี้อัดแบบนอกสถานที่ ทีเด็ดมากๆเก่าๆเดิมๆองค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ ลงฐานนะคะ พี่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ นี่เลยให้ดูใกล้ๆ ชัดๆ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ เดิมๆแบบนี้เลยนะพี่นะ บ้านๆ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ องค์นี้ พี่ๆท่านใดสนใจสามารถยกหูโทรหาน้องโบบารมีพระเครื่องได้เลยนะคะ พี่ ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ด้านหลังนะคะ พี่เป็นรอยแบบนี้ด้วยมีรูปลักษณะแบบนี้ ตรงฐานนะคะ ไปกันต่อองค์ที่สองค่ะ พี่หลวงพ่อเงินค่ะ เปิดอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเช่นกันค่ะ เป็นพระพิจิตรนะพี่นะ วัดท้ายน้ำนะคะพี่ อันนี้พี่รถบรรทุกมาปล่อยให้นะคะ พี่ๆท่านใดสนใจนะพี่นะ สามารถแอดไลน์มาได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สอง หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สี่ ศูนย์ หนึ่ง นะคะ เดี๋ยวน้องจะไปทำงานแล้วสามารถโทรมาได้เลยนะพี่นะ ตรงฐานนะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้ค่ะ มีกิ่งนะคะ พี่กิ่งดัง ทั้งคู่เลยนะคะ อันนี้ก็มีกิ่งเหมือนกัน ลืมให้ดู มีกิ่งทั้งคู่เลยนะพี่นะ สององค์นี้ สามพัน บาทค่ะพี่ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะพี่นะ ถ้าใครสนใจนะคะ สามารถทักมาได้เลยนะพี่นะ อี พี นี้มีทีเด็ดน้องคัดมาให้แล้วนะคะพี่ สวัสดีค่ะ